ดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมผมการ์ดเกมเมอร์กับ map ผีหลอนๆนะฮะ map นี้เขาบอกว่าให้เก็บกระดาษได้ครบ ยี่สิบ ใบฮะ เก็บกระดาษได้ครบ ยี่สิบ ใบก็ต้องควรเปิด monster ด้วยนะฮะ เดินตามทางกรวดไปนะฮะ แล้วก็ควรที่จะปรับเป็นตอนกลางคืนนะฮะเขาบอกไว้ ปรับเป็นตอนกลางคืนเรียบร้อย นัดของอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในกระเป๋าอะไร อยู่ในกระเป๋า
ผมลอง test มานิดนึงแล้วล่ะ Help me
ลอง creeper ด้วย กัดมือไอ้ด่ามา
เอามา Help me มันอยู่ตรงนี้ฮะ พอเรามาต้นนี้เราก็จะเจอ Help me ก็เก็บกระดาษมาฮะหนึ่งใบมันอ่านว่า Help me หรืออะไรไม่รู้ อ่านมั่วฮะ คุณนัทบอกว่าอ่าน Help me ฮะ เชื่อคุณนัทเขานะฮะ อย่าเข้ามาหาฉันนะ เก็บมา
ไปต้นต่อไป
เดินทาง
ไอ้กัดมีบ้านไอ้ชิบหายเลยคนที่
monster เกิดชิบหาย นี่ นี่
ตัว
ไอ้นัทฆ่ามัน
ไอ้มึงว่ามึงกี่ใบ
ไอ้นัทกูมาช่วยมึงแล้ว ซอมบี้
ตายแล้วกัดมึงมี
นี่ซอมบี้นี่นี่ซอมบี้ตาย อ่านกัน no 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 ไอ้นัทไปเก็บใบมา เดี๋ยวกูแทงให้
พอแล้ววิ่งเร็ว
สามใบแล้ว
วิ่งเร็ว
ตามมาตามมาโอ้โหเหี้ยแหลก
นายจะเอาชีวิตแทน
ฆ่าซอมบี้ก่อน นายจะเอาชีวิตฉันทำไม เก็บมาเก็บมา
หาแล้วกูไม่ให้เลย
เก็บใบนั้นรอไว้
ยอดีตัวบอดี
อืมที่ซอมบี้เยอะ ซอมบี้เด็ก เอ็ม ซี ก็มีนะ
ตัวตัวตัว
ระวังซอมบี้เด็กแถว เอ็ม ซี ด้วย ฆ่ามันนี่
โอ้ยอยาก
โอ้โห นัดชิบหายแล้ว
ตัวตัวตัว
เอื้อกูตายนัด
กูไม่ได้ตาย
เดี๋ยวเราจะไป
ระวังด้วยนัด
เชี่ยเยอะชิบหายเลยครับปิดก่อนไหม
วีก่อนวีก่อนมันเยอะมันเยอะ
ไม่ช่วย
และอันนั้นอันนั้นหน้านี่มันแซ่บใช่ป่ะพี่
กายเดี๋ยวกูเก็บของให้
เร็วๆอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ไปเร็วไปเร็วไม่ต้องเก็บของที่อ่ะ
วันนี้ไอ้เชี่ยเจอตั้นขี่แมงมุม
โอ้ skeleton เกิดชิบหาย
เจอตั้นขี่แมงมุมจ้า
skeleton ขี่ไปมุมเกิด แล้วรอมันไปของกูหายหมดเลย
นี่ฆ่าเลย
ปลาเหรอพี่
กูเก็บไว้เก็บไว้เอง
ตายแล้วทำไมด้านหลังเอาดิ เรียบร้อยกูจะตายแล้ว
ไม่อย่าเข้ามาอย่า เร็วๆตามมานะตามมา ที่เราจะสปีกเขาตายแล้ว โอเคเก็บของเก็บของ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ไหวแล้ว ต้องแดก
วิ่งเพื่อชีวิ
not apple โอ้โห
ต สบาย เราไปฝูงน้องพี่น้อง creeper ยังมา วิ่งกันระเบิดเชื่อตาย
กู กูกิน not apple นัด กูไม่เป็นไรเร็วไอ้นัดกูรอ ก่อนที่ฤทธิ์ของ not apple จะหมด
เกียตันมากระโดดยิง
หาย อื
โอ้ย ของเราเลย
มึงตีเอาตีเอา จะหยิบดาบหยิบไม่ได้เลยเนี่ย พี่นัทช่วยกูก่อน
ตัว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  มาดิมาดิ
กันไว้ก่อนก่อนก่อนที่กูจะหยิบ
ไป creeper creeper ไปหามึงกัน
กูหยิบดาบได้แล้ว creeper มานัดตี creeper
ระเบิดเลย
นัดระเบิดแล้ว
อุ้ยมีมีระเบิด
เอ้ามันระเบิดแล้วเอือตาย
เอือตาย
แบบเพี้ยมากแบบนี้ เอือเหี้ยแหลก
ก็น่าจะสร้างเป็นทางไปเลย
โอ้โหซอมบี้มันเยอะเกิน
ตั้งกูมาช่วยอะ ที่ Enderman ยังมาเลย
ไปไปกลับกลับเข้าสู่ทาง
กัดมันตอบมาเรียงเหมือนเดิมเปล่า
เออ
กูหาเทคว่ะ
การ creeper
ไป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 กลับเข้าสู่ทาง โอ้แมงมุมแมงมุมโอ้โห
เอือเอือพวกมึงตาย
ตาย ตายนัด ทุกอย่างเดท
เช็ดเช็ดเช็ด
โหลดแมปเนี่ยครับ
เออแมปผี
อีกก่อน กัดของมันอยู่เนี่ย
เออ อ๋อ
ของมันอยู่เนี่ย
เลย
เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ป้าอยู่ครบปะเนี่ยไอ้นัด
ไม่รู้อ่ะยังไม่รู้เลย
หนังสืออ่ะ
หนึ่ง สอง
ถอยถอยถอย แม่งตายบ่อยจัด
โอ้ย
กระดาษกระดาษ
ไอ้กัดนี่ด้วยครั้งเกงเนี่ย
เก็บของอยู่
ครบป่ะวะ
แม่งตายโคตรบ่อย
creeper กัดอีดาบด้านบนอ่ะ กัดอีดาบอยู่นี่
ไหนไหน
เนี่ย
โอ้เหี้ยกระเด็นอยู่โคตรไกล
เผื่อใบแม่งกระเด็นด้านล่างเลย
เออใบหายไปไหนมั่งไม่รู้ ดูด้วยนะเว้ยใบอะ
ไม่มี ไม่มีอ่ะ
เออ แบบนี้เหมือนไม่ค่อยหลอนเลยเหมือนจะยากมากกว่า
ยากจริงๆ
ต้องแบบต้องแบบเดิมเฮีย
อย่าพูดมากมึงไอ้ก้าว เดี๋ยวกูเสกของให้มึงด้วยนัด เพราะแบบนี้มันเล่นยากเราต้องมีของ
จริงๆ
ต้องมีเสกด้วยเหรอเนี่ย
อย่าพูดมาก เฮ้ยอยู่เฉยๆ
แล้วกูเข้าไปสู่ทางเจอบ้านหลังนึงเลย
อย่าเพิ่งไป รอเก็บมึงมานี่ก่อน กูเสกดาบให้มึงนัดดาบเดียวพอเอาดาบไป ขอเสกนะฮะเพื่อให้คุณนัดต่อสู้ได้
คน
เร็วๆไปตามทาง
โอ้ยตก ไปก่อนเลย โอเคขึ้นได้ละ
เปิดซอมบี้ระดับหนึ่งพอ
กัดอีกกี้มันเปิดได้ดับเหรอ
ระดับหนึ่งเนี่ยแหละมันก็ยากละ ไปแต่เร็วรีบวิ่งเถอะ
กัดหมวก หมวกอยู่นี่
ใส่เลย เร็วโหซอมบี้มันเกิดเยอะแล้วเร็ว
ไปแล้ววิ่งเพื่อชีวิต
ไป
วิ่งเพื่อชีวิต
ไปฆ่าซอมบี้ฆ่าซอมบี้
วิ่งเพื่อชีวิต
ไอ้นักคุ้มกันกูที โอ้โห ไปฆ่าซอมบี้ไปก่อนขอขออนุญาตเสก pickaxe นะฮะ spawn มันเยอะอะ monster มันเยอะเกินทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห กูไม่ตี โอ้ยเจ๊โต้เลยเอาแล้ว นี่กันเลย
รอไว้รอไว้พวก spawn
วิ่งมานี่หนู
โอ้มาเป็นแถวเลยไม่ต้อง ไอ้ monster เหี้ย
เหี้ยแล้วติด เย็ดเข้าไปได้อยู่
เห็นไหมมันรอไปอีกรอไปอีก monster มันเยอะ
โอ้ยติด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  รอไปไหนไม่รู้ รอไปไหนไม่รู้
ตายแล้ว
กัดกูล่อมาไหนไม่รู้
กูรอมาให้ creeper ระเบิดเออ
กูล่อมาไหนไม่รู้
กูรอมาให้ creeper ระเบิดก่อน
โอ้ไม่รู้
ซอมบี้เยอะรอให้ creeper ระเบิด creeper มานี่ creeper ช่วยกูด้วย
ล่อมาไหนไม่รู้ ผมมายืนแดกก่อน
อือแหวกแหวกโอ้โห monster เยอะเกิน
โอ้ยตามมาสี่ตัวเลยกู
monster มันเยอะมันแหวกอะ
อืม เยอะไหม
ไม่ต้องหรอก คอยทุบ spawn monster เอา
เออ เออ
โอ้โหมันเยอะไอ้นัดมาเร็ว
มาเร็ว มาตัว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 
มันฆ่า monster ฆ่ามัน เดี๋ยวดิไอ้นัด
ตัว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 กำลังฆ่าอยู่
ไอ้อันนี้ไปไปไป
โอ้ย
อย่าอ่านป้ายก่อน
ตาย
นายฆ่าคนมามาก
โอ้ยชิบหาย
แล้วอย่าฆ่าฉัน เร็วนัดกูโอ้โหแหวก
เลยไม่เจอเจสันอีกโอ้ยวิ่งอ้อมไม่
มันวาง monster เยอะเกินว่ะกูว่างั้นแหละ
กูก็ว่า
แม่งเกิดเต็มเลยแป๊บเดียว
เยอะชิบหายเลย
เออ นายฆ่าคนมาเยอะแล้วอย่าฆ่าฉัน
ฆ่าใครอยู่
มันบอกว่าอย่าฆ่าเราโอ้โหกูจะตาย อย่าอย่าอย่า ฮะ
ยา
เข้าหาฉัน
โอเค ไอ้แก๊สไอ้การมึงไม่เอาตรงนี้อ่ะ
ไม่เอาฉัน
การมึงไม่เอา
ไป
ไอ้การมึงเนี่ย
อย่าไม่อยากตาย
ฮะ
เร็วเร็ว แล้วเมื่อกี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
นี่อ่ะ
นี่ หนีฉันไม่พ้นหรอก ไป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 
อันมึงไม่เอาตรงนี้
อ่านดิ
นี่ไง
หยิบมาหยิบมา เก็บกระดาษเก็บกระดาษ รีบเถอะ แม่งเยอะ monster ตอนเช้าอะดีมาก ตายซะ ผมไม่ตายเว้ย
ตอนเช้าแล้ว
ไม่เอาดิ
โอ้
จบชีวิตซะ แบบนี้ยากมาก เร็วนัด นับกระดาษหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ที่มึงไม่กี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเฮ้ยนับใหม่ นับใหม่นับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เจ็ดอีกเจ็ดใบหายไปไหนวะ
เออ
ไปดูดิ ไอ้เหี้ยโดน creeper ระเบิดเยอะจัด
โอ้โหมาแม่งหาย
หายเลย ก็ คงโดน creeper ระเบิดแล้วใบคงร่วงหายนะคะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกัน See you again. Bye bye.